กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพบพอกันคือเก่าพี่น้องอันเนยไปทางใดเด้อันเนยนี่เด้เห็นแต่หัวจอกแท้สบายดีป่ะลูกงามๆไว้ โอ้ยบ่เห็นลูกยืน ลูกยืน ก้มหัวลงงามๆ ป้ากล่องมาแต่ทางใดคือมาลายแท้บ้านนี้เฮ้อไปเบิดมือเบิดเว้นไปหลัดเอาของฝากเนาะพี่น้องเนาะ ไปถาหลับเอาของฝากจาก
โอ้ยนี่มันมาเด่น
ญาติพ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นเนาะเพิ่นฝากของมาให้คือเก่า ฝากของมาให้คือเก่าแต่หลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยหลายกว่าเก่าหลายกว่าที่ผ่านมาเนาะคือ14กล่องเนาะพี่น้องป้า14กล่อง มีกล่องน้อยแล้วก็กล่องใหญ่เนาะ
อันนี้มายิ้มหวานด้วยอันนี้นะยิ้มหวาน
โผล่ออกมาเลยหน่อยหนึ่งจักแม่นอีหยังจังได้กระถานรอรุ่นนำกันพี่น้อง มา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 กันครบแล้วบ่ มาเด้อเปิดกล่องนำกันเด้อ ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยเขาเที่ยงก็ยังบ่ได้กินอันนี้นะเขาเที่ยงยังบ่ได้กินเลยแต่ก็อิ่มเพราะว่าเห็นของฝากหลายเนาะอุ้ยดีใจแห้ง สาธุ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พากันดีใจสนั่นเลย บาดนี้ก็สิมาเปิดกล้องเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะมาครบหน้าครบตาเลยเด้อ ครบหน้าครบตาแล้วก็สิเปิดกล้องผ้ากระห้องเนาะตอนนี้ เปิดเลยเปิดเลยจ้าห้อยไม่ใหญ่จืดบ่ยากเอาคือตัดบ่เลยบ่เดียวนี่ฮะ
พี่ยังสิเปิดอยู่พี่
มีรีบอีก ผู้ใหญ่ใจดี คนเก่าคนเดิมเนาะญาติของพ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นอยู่สกลนครคือเก่า ยิ้มบ่ฮุบเลยจะเพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย ป้า โอ้ยอย่าเฮ็ดแต่น้อง ทารุ่นทารุ่น
อันนี้ เปิดกล่องที่หนึ่งเด้อ
แม่หยุดก่อนแม่โอ้ยพากันดีใจพี่น้องเอ้ย คิวเอ้ยคิว
กะยากะยาให้มันนั่งเรียนโลด
กระสร้างเพิ่น
กะยาเพิ่น
ผู้นี้ก็มาแล้วเพิ่น
อดบ่ไหวพี่น้อง โอ้โหนั่งคุณพันนั่ง อันนี้กล่องที่หนึ่งเด้อ
กล่องที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
ว่าสิมีหยังเนาะกล่องที่หนึ่งนี่เนาะ
ทางไหนก็รุ่นส้มนำกันเด้
มาลุ้นนำกันจ้า ว่ามีหยังเนาะ
อ
เปิดออกฮะ
ฮะ
เฮ้ยบ่แม่นกล้าบ่แม่นกล้าพัดลมซื่อๆเด้อ
เพิ่นเอามาให้ตาเขียดแห้งมาจัก เธอ
เย่เย่
แต่ว่าหยอกกันเด้อ
พัดลมคือออกมาแบบนี้นะแม่
เอ้า
ประกอบเองบ่ดี
สิประกอบจังได้บาดนี่
จือเด้ คือเด้ออันนี้
ป้าของไผ
บ่าวก๊อปปี้
อ้ายเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นยังได้เลยบ่าวก๊อปปี้โอ้ยขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ผ้าก็ห้องขึ้นๆแต่ว่าเฮาใส่เครื่องบินไว้พี่น้องโหมดเครื่องบิน โหมดเครื่องบินก็บ่แน่ใจดอกแต่ว่ายังบ่แห้งเนาะ
อันนี้ของไผเนาะ อันนี้ของน้องนาดเด้อนี่เด้อก๊อปปี้กับน้องนาด
ว้า วสีแบบเฮามากเลยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ย ถือใจขนาดเลย พอดีแหละสิเปิดอยู่ห้องคนเดียว
อันนี้เพิ่นให้ถวายผ้า
ถวายผ้า
อันนี้น้องคำอันนี้น้องคำ
โอ้น้องคำได้หมอน้อยงามอะลิ
จะต้มข้าวมาทำ อันนี้สนี่ป่า
โอ้ยสนี่ปากยังอะนะ
นาทีจะเป็นเสือเด้อ
โอ้ มาแล้วจังแกะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
โอ้
อันนี้บริเคียนเด้ออันนี้บริเคียนเป็นแก้ว
โย แกะโอ้ยเป็นตาย่านอะไรสนี่เอ้ย
ผ้าก็ห้องพ่อผ้าก็ไม่ยากเลย ย่านก็เขาใส่เครื่องบินอยู่เด้เบิ่งมา
คิ้วโอ้ยคิ้วกันวนกับป้าอีก
อันนี้ก็ อุ้ยอันนี้ก็ดีใจ
อันนี้ก็บริเคียนอีหยังเด้ออันนี้ก็เด้ออุ้ยเขียนเด้อ
น้องแก้มบุ๋ม
อันนี้น้องแก้มบุ๋ม
อ้า
อันนี้นาทีที่เป็นพัดลมเป็นพัดลมหมุน
โอ้ยลานทรายลานสาวกับพี่น้องเอ้ย
พัดลมที่มันปั่น
จังได้ก็อย่าถือสักถือซาเด็กเด็กเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้นั่น น่าจะเป็นห้องพญาจอยเนาะนี่เนาะ
อืม
กาแฟ อันนี้ทูก
อืม
อันนี้น้องคำอันนี้น้องไอคิวอันนี้
เออไอคิวยากสมมาเผาอะไรนี่
เด้อเสียบพัดลม้วุ่นวุ่นเลย
โอ ปลั๊กไฟของเฮาและสีนี่นะ <laughs> กล่องแรกพี่น้องเบิร์ดไป
นั่งลงกี่ละ
กิกกี้
กล่องที่หนึ่งผ่านไป อันนี้กล่องที่สองเด้อนี่เด้อ
กล่องที่สองเลี้ยวเข้ามาเลย โอ
ร้านก็จะแก้พ้อร้านเบิ่งดู
ไปตัดมือลานซะเด้อ
เฮ้ยตัดมือร้านเลย
<laughs>
ตากไปแค่ยุ่งบ่ได้ดอกมาเฮ็ดไปเขี่ยไว้จนสวยกลับมาเอาของตัวเอง
อุ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs>
เขี่ยไว้กลับมาเขี่ยเอาของตัวเอง
หัวจะสิว่าอันอื่น โอ้ยไผมันมาเขี่ยกองไว้เด้ว่ะ
อืม
หัวกับน้องคำสองคน
ดีใจอะไรอะโลบัดนี้ พญาจ้อยยิ้มบ่ฮึบเลยว่าไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยก็เห็นแบบนี้ดีใจเนาะ
อ๋อนี่ยังอีกเนาะอันนี้นะ
อ้าว คิวเอ้ยเปิดซอยป้าบ่ เด้อทู
ยังแน่นะลูก
มียังไงลูก
อ้า
ร้านก็ดีใจพอร้าน
คิวอย่าเสียงดังเลยคิว
เธอ เท่ากบเพิ่นเอ้ย
อันนี้น้องไอคิวค่ะ
อ้า ทู ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
เครื่องปั้นอันนี้เครื่องปั้น
เฮ้ยเปิดด้วยเฮ้ยมีหยังเต็งจะว่ามีห้องเต็ง อุ้ยเครื่องปั้นยังนี่เครื่องปั้นผลไม้อุ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆ
อันนี้ก็จะเป็นผลไม้
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
พัดลมใหญ่จ้าพัดลมใหญ่
แม่ดีใจเด้อันนั้นมาหันแตกไปแล้ว
อันนี้แม่พ่อใหญ่จ้อย
ว้า <laughs> โอ้ยดีใจเด้
อันนี้ก็พ่อใหญ่จ้อยเด้อจ้า
ขอบคุณ อ้า เอาคือให้แต่พ่อใหญ่จ้อยผู้เดียวแท้ ฮะ
อันนี้หมากอะนะ หมากยังก็เฮ้ย
เป็นแย่แล้วมังกรแก้ว
หมากมังกร
แก้วมังกร
แก้วมังกรมันอุ้มไปบ่ได้เพราะกล่องมันขาด
<laughs>
อ่ะตุ้น
โอ้กล่องขาดเพราะว่าฝนตกหำ
แต่ว่าเฮาก็ซื้อผ้าไตมาให้มัน
เอาลงไว้ ข้างล่างก่อนปูสาดไว้ข้างแน่แต่ว่า
อันนี้กล่องที่3เด้อนี่
กล่องที่3เข้ามาแล้ว อ้าทู เอาปาดมือซะแล้วปาดมือเท่ากบซะเออ <laughs>
มือเอามือออกเลยเกี้ยว อันป้าปาดมือเราได้เกี้ยวเอ้ย
อืม
หาว่าป้าตาบอดได้
<laughs>
ป้าเขี่ยเฮ็ดไว้จนเช็ดจนช่วยป้าถึงกลับมาเอานะเหมือนเต่า
ไผเนาะเขี่ยไว้ให้ว่าติเนาะ
ที่แรกนะหัวเนาะน้อง
<laughs>
เฮ้ยเห็นอยู่ว่าตัวน่ะ
คำเนาะ แล้วพอคิดพ่อว่าตัวเองเขี่ยแล้วก็หัวเลยบ่า
อืม
นี่อันนี้ยังเนาะอันนี้ก็
อืม
ฮุ
เออ พี่สัง
เบิ่ง
ยังอีกยังอีก
ของไผมันคือสีงาม
ว้าวสีงามแท้
เนี่ย
มันก็บัวลาย
<laughs>
พี่น้องมึงดูดิ
แม่แก้มบุ๋มคือจับปรับแล้วว่าสียังว่าของไผว่า
เบิ่ง
จับมาปองไหวแล้ว
เบิ่งเขาเบิ่งก่อนเด้อ
คือเขียดบ่
อันนี้เพิ่นว่าถวายวัดเด้
เออ เออถวายวัด
คือว่าถวายบาทก็จะตกเอามา
เบิ่งก่อน
อืม โอ้
เบิ่งมึงอย่าเพิ่ง
ห่วย
ว่ามันมีตีน
คือขากแท้ โอ้
อันนี้ถวาย
ให้ประกอบบาดนี้ตายพ่อใหญ่จ้อยจะประกอบเป็นบ่บาดนี้
แม่น้องแก้มบุ๋มอันนี้
อืม
อันนี้คือได้แต่อันนั้นแม่น้องแก้มบุ๋มจะเป็น
เดสีชมพูนะของแม่น้องแก้มบุ๋มนั่น
เออสีชมพูเนาะ
เออ
แม่นมันคนละอย่างกัน
คนละอย่างกันบ่เออ
อันนี้
บ่สูงกว่านี้นะ มีแบบว่าดึงขึ้นเองได้นะ
แม่ใหญ่จืดอันนี้นะ
อื
แม่ใหญ่จืดอุ้มเอายาย
ม
รอไว้หมู่
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ที่นักๆเนื้อทางนั้น
ที่เมตตา
โอ้ย
อันนี้แม่น้องกิ๊กกี้
คือประหลักใครเบิกเจ้า
โอ้สายไฟ
สายไฟ
สายไทยก็มี
สบายเลยโต
อืม
อันนี้บ่มีสื่อเลย ผ่านไปแล้วจ้า ผ่านไปกล่องที่3 แล้วแม่นบ่
กล่องที่สี่บาทนี่
อันนี้กล่องที่4เอากล่องนี้เลยเนาะ
กล่องที่สี่เปิดกล่องสุดท้าย14ไปเลย <laughs>
อันนี้กล่องที่4เด้อ
อืม
นี่เขียนต้องเฮียน
บางกบเพิ่นก็พอบางกบได้
ตัดมือ
บ่
ตัดเลยติดตัดมือร้านขาดได้
เออไปนอนอยู่บ่ลูก
ร้านก็จากบ้าน พอปล่อยแล้วพ่อ
อ้าหลานกับ
บายจับเห็นได้ลักษณะ
<laughs> บ่ให้จับอีก โอ้ยบักคำเอ้ย
ดีใจแสดงกลัวโม
กลัวหมู่อีก เซอร์ไพรส์
อันนี้มีแต่แนวกินค่ะ
ยังได้พี่น้อง
อ้าเถอะ
ผู้ร้านตกแล้วพออะไรไหม
โอ้ย
เอาห้องเอาโอ้
ลำไย อู้ ลำไยพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆลำไยอีกว้าโธ
คอยเด้อลู่กคอยเด้ออย่าเพิ่นบวมเด้อคอยคอย
อันนี้สิเป็น
เอ้ ยมาห้องสปาบ่
มัน
โอ้ย
โอ้ยค่ะห้องป้าญาติเด้
ตกใจเด้ ตกใจเด้พี่น้องเอ้ย
แม่
กองพี่กองพี่
ตรงนี้เลยเนาะ ไม่ต้องแง่
นี่เลย
ไป
ค่ะ
แม่ย่านนี่ อ่า
<laughs>
กินอะไรเลยเนาะ
จังได้แหละอยากเปิดกล่องให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้เบิ่งเลยเนาะให้ ญาติผู้ใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นเบิ่งเลย
พอเพิ่นล่อเบิ่งเฮาอยู่นะ
เพิ่นดีน้ำลาย
นี่ก็มา
เพิ่นรอเบิ่งอยู่เนาะก็เลยเปิดเลยเนาะ
เบิ่ง
เฮาก็ดีใจนะเฮาก็อยากรู้ว่าข้างในมีหยังแน่
อันนี้กล่องที่เราสไลด์ละเฮ้ย
กล่องที่หาแล้ว ที่หาหรือที่หก
เออที่หกแล้วนะ ป้าน้องอันนี้ว่าพันล่มไพ่หน้าว่าซะ
<laughs> ป้าโธ่
หวานเทชีวันหวาน
มีแต่สีหวานๆบาดนี้
อันนี้สนีป่าจ้า
ป้าโธ่ สนีป่าก็ได้งามแท้เนาะ
มึงเด้อหมวกมาน่ะให้มาเข้ากันเด้อหมวกกันเด้อ
อันนี้
ของ
แม่ใหญ่จื้นจ้า
โอ้ ยแม่จื้นก็งามอลี
ที่ได้หวานแท้
ซีแม่ใหญ่
หวยคือคนละสีแม่
ไปมา อันละซีแบบอันเดียวกันแหละ
บาดนี้กล่องที่7เนาะ
แม่นกล่องที่เจ็ด
ไปตั้งไว้
กล่องที่7ถัดไป
มีแต่ของแท้โอ้ยผัดลมมีแต่ของแท้นี่
มีแต่กล่องพัดลม
ก็ของแท้แต่ว่าเอามาแต่ไทยบ่สิมีของปลอมมาแต่ทางไหนโอ้ยสร้างว่าอะไร
โอ้ย
เอ้ อเธอ
เอ้ขอขอบพระคุณหลายๆเด้
ทำสิพาดยายเจ้า
อ
เพราะขนาดวันยังบ่ได้ผาดจำเจ้ายังแบบว่าเย็นใจเลย
แม่จื้นก็สิลงนอนตารางละบาทนี้ได้พัดลมแล้ว
สบายใจไม่แห้งเลย โอ้ยอย่าเพิ่งนอนเถอะตัวไหนของยังหกคืออยู่
ยังบ่ ได้อันนั้น แม่นมันยังบ่ได้เป็นยังเนาะ
ยามันนอนแถวดินสิมั่งอ่ะล่ะ
<laughs>
ผู้สาดผัดเลย
จะได้
ป้าปูสาดผัดเลยว่าซั่น
สนิทก็ดึงเลย
ดึงเลยบัด
อันนี้หาของพ่อใหญ่จ่อยเด้อนี่เด้อ
พ่อใหญ่จ้อยอีกแล้วพี่น้อง
หาเพิ่น
เป็นห้องน้องคำหน่อยเด้อ
ของแม่ยังเนี่ยนะ
เอาไปลูกเอาไปอะไรไปเอามา
ของแม่ยัง
แม่
มีแม่ยังอีกในเฮือนนี่ <laughs> ฮะคืออ่ะ
แม่ใหญ่จืดอันนี้
หมอยคืออ่านยากแต่
ว้าวแล้วว้าวอยู่แล้ว ว่าเครื่องพัดลมน้อยมันคือพ้าใหญ่บาด
บ่สิมีอันใหญ่อยู่แม่ใหญ่จืด
เออ เอ้ย จะแม่นเอิ้นคัก
รอลุ้นกระติกน้ำอีกแล้ว
อันนี้คือเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อ
ของแม่ยายจื้นของแม่ยายจื้นเบิ่งแล้วข้างนี้
อืม
นี่
นมอันนี้นมของใครคะ
ของเด็กๆ
เออโลดว่าซัน
โอ้ยร้านขอหิวอะไร
เห็นได้เอาลูกเห็นได้เอา
นกก่อนลูกนกก่อน
ทุ
เออ
นกก่อนโอ้ยหิวแห้งตาจนลาย
ตาจนลาย
เอาแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ได้
จบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อให้พรมันก่อนเฮาสิถ่ายเป็นซองคลิปไปเลยเนาะพี่น้องมันสิยาวไปเนาะ
สาธุคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณเด้อผู้ใหญ่ใจะดีญาติของแม่ยายจื้นพ่อใหญ่จอยนี่แล้ว ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาข้ามไก่ทรงความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเงินหลั่งมาทองไหลมาเงินไหลมาเด้อ
แม่น
พัดลมกับหายเย็น
ให้เป็นโฮมโพโฮมไส้เด้
แม่น
หายเย็นคือพัดลม
อให้อายุมั่นขวัญยืนเบิ่ง แล้วเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งญาติพี่น้องนี่ บ่ได้ป้าบ่ได้ถิ่มแม่ใหญ่จื้นโอ้ยจะแม่นสาดบุญพลาแม่ใหญ่จื้นจะมาพ่อแท้เด้เกิดมาบ่เคยเห็นเคยพ่อ
เพิ่นดีคักดีแน่เนาะ
เคยเห็นเคยพ่อจักเถื่อดีใจ่เด้
นับแต มีวัสอย่าง
ถ้าแต่เกิดขึ้นมาก็บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นดีคักดีแน่อะลี
ดีใจหลายดีแต่ญาติของแม่ใหญ่จื้นพ่อใหญ่จอยนี่คุ้มลูกคุ้มเต้าคุ้มเบิดจุกุจุคนขอขอบพระคุณหลายๆเป็นอย่างสูงเด้
สาธุ
อ
ดีแฮง
โอ้ย
พ่อใหญ่จอยให้พรเพิ่นแน่
เอาไปจ้า เด้
มาเถอะแล้วขอให้
เสียงจนผ่าน
เจริญรุ่งเรือง
เพิ่นเมื่อยเพิ่นมาแต่นา
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งขอให้เงินคำไหลมาท่านมานี่ขายไหลเขาละลาย
ไปทางป่า
แม่น
ขอให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตสาธุ ใจจอยกุ้มใจหลายด้วยนี่
อืม
จนว่าบ่เป็นเลย
กลุ่มใจ
อืม <laughs>
จอยดีใจหลายจนว่าบ่เป็นเลย
กุ้มใจ
โอ้
กุ้มใจบ่มีบ่สิไหวนะติหลาย
โอ้ โอ้ยดีใจแห้งจนว่ากุ้มใจ
แม่ยายจื้นกาแม่ยายจื้นกะอุกใจ
เอ้ยญาติผู้ใหญ่จอยหลายเด้
เออ
แห้งเดียวนี่อุกใจ
อ
แม่นปะ
แบบว่า
เฮาก็จะได้แก้กล่องถัดไปเนาะ
จักเครื่อง ตัวใดเป็นเครื่องตัวใดเสียมาใส่กัน
จังได้ก็ ถ้าให้พรเทื่อสุดท้ายก็ได้เนาะเออขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี